ชื่อเด็กหญิงชุติมาจำปาน้อย เป็นตัวแทนมาจาก ห้องม หนึ่งทับสามวันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังค่ะ ในฤดูร้อน อากาศร้อน แห้งแล้ง น้ำบ่อไหนก็มีแต่น้ำแห้งๆ นกเขาตัวหนึ่งกระหายน้ำมาก เขาบินไปแหล่งน้ำแหล่งไหนก็มีแต่แหล่งแห้งๆ นกเขาบินไปพบบ่อน้ำจึงดึกลงไปในบ่อ แต่ในบ่อน้ำนั้นเต็มไปด้วยมดแดง
โอ๊ยช่วยด้วยฉันจะตายอยู่แล้วโอ๊ยช่วยด้วย ฉันจะตายอยู่แล้ว
แต่ในบ่อน้ำนั้นเต็มไปด้วยมดแดง
พี่นกเขาช่วยข้าด้วยข้าจะตายอยู่แล้ว
นกเขากินน้ำเสร็จแล้ว นกเขาค้ำจะบินจากไป คิดสงสารพวกมดแดงที่ตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ
ขอบคุณมากนะพี่นกเขาที่ช่วยข้า
นกมดแดงว่าแล้วนกเขาก็บินจากไป นกเขาบินไปกินผลไม้อย่างเพลิดเพลิน มีนายพรานคนหนึ่งจ้องจะยิงนกเขา
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามาเป็นอาหารอโอชาของข้าเจ้านกเขา พวกมดเห็นเฮ้ยนั่นไงนั่นไงพี่นกเขาที่เคยช่วยเราในวันนั้น เราต้องช่วยพี่นกเขานะ
มดแดง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มดแดงว่าแล้วพวกมดแดงก็พากันต่างเข้าไปวิ่งกัดนายพราน จนทำให้นายพราน
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ๊ยโอ๊ย อะไรมากัดข้าเนี่ยโอ๊ยพวกแดงบ้าโอ๊ยโอ๊ย
ทำให้นายพรานยิงถูกเป้านกเขาก็บินจากไป วันต่อมานกเขาบินไปขอบใจพวกมดแดง ข้าขอบใจมากๆเลยนะเจ้ามดแดงที่ช่วยข้าในวันนั้น
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
มดแดงพูดแล้วนกเขาก็บินหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนดีย่อมตอบแทนบุญคุณของผู้คนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ